มึงทำกันได้ปะวะ
ไม่ได้อะข้อนั้นที่ตอบเอกหาใคร
ข้อนั้นสามป่ะ
ไม่รู้ว่าข้อไหนไม่ได้อะ
ข้อนั้นน่ะข้อเกือบสุดท้ายเลยอ่ะ
กูไม่ได้อ่านเลยว่ะเพื่อนกูทำไม่ได้
ช่างมันเถอะ
จริง ไปไปกินข้าว
ทำไมกูอยากกินกะเพราอ่ะ
เฮ้ย
เลี้ยงหน่อยดิ
มึง ซองอะไรใต้โต๊ะวะ
เฮ้ยกูก็มีว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ของกูอะทิ้งเลยได้ปะ
เฮ้ยมึงจะทิ้งขยะโรงเรียนเหรออีอ้วนเอากลับไปด้วย
มึงสิอ้วน
มึงก็อ้วนทั้งคู่นั่นแหละไปไปกินข้าว
เออ
ไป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 
ถึงนักเรียนม.6/6 คุณคือหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือกให้เข้าร่วมเกมสุดพิเศษ เกมนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคัดเลือกผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว ผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะต้องทำภารกิจตามที่ได้รับมอบหมาย หากสามารถผ่านแต่ละเกมได้สำเร็จ คุณจะได้รับเงินรางวัลตามที่กำหนดไว้ ในแต่ละเกมจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และในเกมสุดท้ายผู้ชนะมีเพียงหนึ่งคน จะได้รับสิทธิ์ในการขอพรหนึ่งข้อ การันตีผลลัพธ์ เงื่อนไข ผู้เข้าแข่งขันจะต้องนำสิ่งของมีค่ามาหนึ่งอย่าง ปฏิบัติตามกฎกติกาอย่างเคร่งครัด และจะดำเนินต่อไปจนกว่าจะมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว โอ้ ไร้สาระว่ะ
เอาจริงดิ มีคนมาแค่นี้จริงอ่ะ
คนสติดีๆเขาไม่มากันหรอก
เป็นไงบ้างเพื่อนๆกินหมูปิ้งกันไหม
กูชิลแล้วเว้ย กูติดตั้งแต่รอบแรกแล้ว กูไปสอบเอเลเวลเล่นๆมา กูว่าปีนี้แม่งไม่เห็นยากเลยว่ะ กูว่าเฟ้อชัวร์
มึงเฟ้อคนเดียวหรือเปล่าตอม
สวัสดีผู้เข้าแข่งขันทุกคน ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้ง เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่วินาทีนี้ทุกการกระทำของคุณจะถูกบันทึกและถูกตัดสินตามกติกาของเกม เพื่อเริ่มเกมที่หนึ่งเดินไปที่โต๊ะครู หยิบฉลากคนละหนึ่งใบ กติกาของเกมอยู่ในจดหมายที่วางอยู่ด้านข้าง จงอ่านให้เข้าใจ เพราะความเข้าใจผิดจะไม่ถูกนับเป็นข้อแก้ตัว เกมที่หนึ่งจะเริ่มต้น เมื่อฉลากอยู่ในมือของคุณ และจงอย่าลืม ว่าเราจับตาดูคุณอยู่ทุกวินาที
ถ้างั้นหัวหน้าไปเปิดซองจดหมายแล้วก็อ่านกติกาให้เพื่อนๆฟังหน่อยดิ
กติกาเกมที่ 1 ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านโปรดอ่านกติกาต่อไปนี้อย่างละเอียด 1. ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านจะต้องทำภารกิจที่ระบุในฉลากของตนให้สำเร็จ อันนี้ปะ
ว่าใช่แหละ
อยู่หรือไหม 2. ระยะเวลาในการทำภารกิจ คือตั้งแต่ขณะนี้จนถึงเวลา 16 นาฬิกา 3. หากผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นยินยอม สามารถสลับภารกิจกันได้ แต่ไม่อนุญาตให้ใช้กำลังข่มขู่หรือบังคับโดยเด็ดขาด 4. เมื่อสิ้นสุดเวลา ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านต้องกลับมารวมตัวกันที่แห่งนี้ ผู้ที่ไม่สามารถทำภารกิจได้สำเร็จภายในเวลาที่กำหนดจะถือว่าตกรอบทันที ผู้ที่ผ่านเกมนี้จะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท ขอให้ทุกคนโชคดี
เดี๋ยววอลเลย์3,000 ครั้ง บ้าเปล่าวะใครจะไปทำได้
เขาไม่ได้มึงทำทีเดียวหรือเปล่า มึงก็ค่อยๆทำไปดิ มีเวลาถึงต้อง4 โมง
เออแยกแยกแยกเดี๋ยวกูไปทำภารกิจละเดี๋ยวแม่งไม่ทันว่ะ
เฮ้ยหอม มึงไม่ทำภารกิจมึงไง
กูเหนื่อยอ่ะ กูต้องนั่งพักทำใจก่อนเพื่อน
เออเออ กูไปกินข้าวก่อน ภารกิจกูไม่ค่อยยากว่ะ
ไง
โชคดีโชคดี
ไงก็ดีเพื่อน
ตั้มมึงสลับภารกิจกับกูได้ปะ
ภารกิจมึงคืออะไรอ่ะ
วิ่งรอบโรงเรียนตั้ง3 รอบไอ้เหี้ย
ทำไมแค่3 รอบเองทำไมมึงไม่ลองวิ่งเองก่อนวะ
โอ้โหมึงเป็นนักวิ่งอยู่แล้วว่ากูวิ่งไม่ไหวหรอก
มันแค่3 รอบเองมึง
แล้วมึงดูชุดกูมันจะวิ่งได้ไงนะมึงสอบกูเหอะเดี๋ยวกูเลี้ยงขนมก็ได้
เออเออก็ได้วะ
ขอบคุณนะ
กว่ากูจะหาเจอนะ มันแบบซ่อนอยู่ลึกมากๆเลย
จริง เขาเย็บผ้าไปตั้ง20 ผืนใช้ได้ห้องนาฏศิลป์เกือบหมดอะ
เกือบลืมไปแล้วเอาจริง เขียนโค้ดล่าสุดตอนม.4 อ่ะ
หมดเวลาการทำภารกิจแรก ผลลัพธ์ได้ถูกบันทึกแล้ว มีผู้ที่ไม่ผ่านเข้ารอบ1คน ได้แก่ ตั้ม เงินรางวัลถูกโอนเรียบร้อย
เฮ้ย กูจะไม่ผ่านได้ไงวะ กูแม่งวิ่งไปต้องเกิน3 รอบ เสร็จจบเวลาต้องเป็นชั่วโมงด้วยซ้ำ
เฮ้ยมึงเข้าจริงด้วยเพื่อน
เฮ้ย จริงด้วยว่ะงั้นเรื่องพรมันก็เป็นเรื่องจริงด้วยดิวะ
เขาก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันเลย
สำหรับผู้ที่ยังเหลือรอด เกมจะคงดำเนินต่อไป แล้วมาพบกันอีก ณ เวลา 19 นาฬิกา
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง กูตกรอบได้ไงวะ เกมแม่งเอ๋อปะวะไอ้เหี้ย แม่ง เหี้ยเอ้ยสัตว์เหี้ยของแม่งหลอกกู
เกมสองก็น่าจะคล้ายๆเกมแรกปะ เพราะว่าบนโต๊ะครูก็มีฉลากกับซองเหมือนเดิมเลยอะ
ก็คงใช่ปะแต่อาจจะแบบเวลาน้อยลงไม่ก็ยากขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ย
โห ถ้ายากกว่านี้มันก็ชิบหายเลยดิ
พี่หอม มึงทำเหี้ยอะไรวะ
อะไรของมึง
เหี้ยแม่งทำไมไม่รู้เรื่องเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอาภารกิจปลอมมาหลอกกูกูตกรอบไปแล้วจะได้เหี้ยอะไรวะมึงอะ
ก็เห็นมึงเก่งมากอะสุดท้ายก็โง่นี่ ทำไมอะ
เอ้าไอ้เหี้ยมึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะไอ้สัตว์เหี้ยแม่ง
เก่งมากไม่ใช่หรอ มีปัญหาอะไรอะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านมายังเกมที่สองทุกคน เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว พวกคุณคงรู้ดีว่าต้องทำอะไร และจงอย่าลืม ว่าเกม ไม่ใช่คู่แข่งของคุณ
กติกาเกมที่ 2 ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้ารอบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมถัดไป 1. ผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะต้องทำภารกิจที่ระบุในฉลากของตนให้สำเร็จ 2. ระยะเวลาในการทำภารกิจคือ 30 นาทีนับจากเริ่มเกม 3. ไม่อนุญาตให้สลับภารกิจกันโดยเด็ดขาด 4. เมื่อสิ้นสุดเวลา ผู้เข้าแข่งขันทุกคนต้องกลับมารวมตัวกันที่ห้องนี้ ผู้ที่ไม่สามารถทำภารกิจให้สำเร็จภายในเวลาที่กำหนดจะถือว่าตกรอบทันที เงินรางวัลสำหรับผู้ผ่านเกมนี้คือ 10,000 บาท โปรดจำไว้ในเกมนี้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะชนะได้พร้อมกัน
หยิบเลย
หยิบเลยไหม
ตามหาขวดน้ำของไอ้เวิร์ดที่หายไป มันจะอยู่ที่นี่ได้ไงวะ มันลืมไว้หรอ
ไม่ใช่ทุกคนที่จะชนะได้พร้อมกัน
แพทภารกิจแพทคืออะไร
ของกูอะตามหายาดมในห้องจากห้องในตึกนี่แหละ แล้วของมึงอะ
ไปหายาส้ม
โอเคถ้าอย่างนั้นไปด้วยกันไหมล่ะช่วยกันหาจะได้ไม่ต้องแยกกัน
ไปดิ
เออ
เฮ้ยเชียร์เร็วหน่อยมันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
แพทเขาไม่เห็นเจอเลยอ่ะ มันมีอยู่จริงใช่ปะ
แดงอันนั้นคือของที่เจ้าหอ
อืม อันนี้แหละ
แดง
หาของไม่เจอโคตรเสียดายเลยว่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแพทได้ตั้ง5,000แหละคุ้มจะตาย
เออไอ้เหี้ยดูกูดิแม่งไม่ได้สักบาท
จริงแพทไม่เป็นไรหรอก
หมดเวลาการทำภารกิจที่ 2 ผลลัพธ์ได้ถูกบันทึกแล้ว ผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไปได้แก่ ลูกแก้ว หอม และเชียร์ แม้จะไม่ได้ไปต่อ แต่บทบาทของพวกคุณยังไม่จบลง และพบกันใหม่ในเกมที่ 3
เขาขอโทษแพทคือเขาต้องใช้เงินอะ
เอ้าแล้วกูไม่ต้องใช้ยังไงวะเลวนี่กูคบกับเพื่อนเลวๆมาตั้ง6 ปีเลยเหรอ เสียเวลาชิบหายเลยว่ะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าแข่งขัน 3 คนสุดท้าย นี่อาจจะเป็นเกมสุดท้ายหรือไม่ก็ได้ ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับพวกคุณ จงใช้ทุกนาทีในเกมนี้อย่างคุ้มค่า แล้วจงอย่าลืมว่าทุกการตัดสินใจมีราคาที่ต้องจ่าย
กติกาเกมที่ 3 ในเกมนี้จะมีผู้ชนะเพียงคนเดียว 1. ผู้เข้าแข่งขันจะได้รับฉลากเพียงหนึ่งใบ ซึ่งจะระบุบุคคลที่ซ่อนอยู่ในกลุ่มผู้เข้าแข่งขัน หรือก็คือ1ใน 3คนจากพวกคุณ 2. ผู้เข้าแข่งขันจะมีเวลาพูดคุยกัน 10 นาที 3. เมื่อสิ้นสุดเวลาผู้เข้าแข่งขันจะต้องชี้โหวตไปยังบุคคลที่ตนคิดว่าคือบุคคลในฉลาก 4. ผู้ที่ตกรอบไปแล้วมีสิทธิแสดงความคิดเห็น แต่ไม่มีสิทธิโหวต ในกรณีที่เสียงโหวตเป็นเอกฉันท์หรือ2ใน 3เสียง สามารถโหวตได้ถูกต้อง ผู้ถูกโหวตจะตกรอบทันที ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ2ท่านจะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท และจะดำเนินการหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวในเกมที่ 4 แต่หากโหวตผิด บุคคลที่จะอยู่ในฉลากซึ่งสามารถซ่อนตัวได้อย่างแนบเนียน จะเป็นผู้ชนะในเกมทั้งหมดนี้ทันที พร้อมเงินรางวัล1 ล้านบาท และสิทธิ์ขอพรหนึ่งข้อ โปรดตัดสินใจให้ดี อันนี้นะคะ
คนที่ทำให้พลอยลาออก
พลอยมันไม่ได้ย้ายตามพ่อแม่ไปกรุงเทพเฉยๆหรอวะ
เราก็เคยได้ยินว่าพ่อพลอยเป็นนักธุรกิจ ก็นึกว่าไปขยายสาขาอะไรแบบนั้นซะอีก
มันจะเกี่ยวอะไรกับพวกเราได้ไงอะไอ้พลอยอะสอสอตัวจริงเลยใครๆก็ชอบมันปะทำอย่างกับมีใครแกล้งมันจนลาออก
หรือว่าจะมีเกมมันก็คงไม่โกหกนะ
ก็คงไม่พ้นไอ้เชียร์หรอกมั้ง ถ้ามันเกลียดพลอยก็คงไม่มีใครรู้หรอก เรื่องแอปน่ะของถนัดของมันเลยไม่ใช่หรอ
อย่ามากล่าวหากันนะแพท เรื่องของเขากับแกไม่เกี่ยวกัน เขากับพลอยอะสนิทกันจะตาย ใครๆก็รู้นะ
โอ้โหแล้วกูไม่สนิทกับมึงหรือไงวะ กูเนี่ยโคตรสนิทเลยนะเว้ย
กูว่าไอ้หอมแม่งน่าสงสัยสุดแล้วพวกมึงคิดดูดิ ถ้าจะมีใครสักคนอ่ะ ก็คงเป็นคนแบบไอ้เหี้ยหอมบ้าที่แกล้งเพื่อนอ่ะ มันคงไปหลอกไอ้พลอยเหมือนที่หลอกกูเกมแรกนั่นแหละ
เก็บหมาในปากมึงเข้าไปเลยคือแกล้งแต่คนโง่ๆเหมือนมึงไง
เอ้าไอ้เหี้ยพูดงี้ได้ไงวะ
พวกมึงไม่คิดกันบ้างเหรอ เกมแบบเนี้ยมันก็ต้องหักมุมดิ คนที่ดูเหมือนจะใช่ มันก็ไม่ใช่หรอก ส่วนคนที่ใช่จริงๆ มันก็ต้องทำเหมือนไม่ใช่ปะแต่คุณหัวหน้าห้องไง
อ๋อ คือโยนกันเลยเหรอ
กูก็แค่สันนิษฐานปะ ร้อนอะไรขนาดนั้นนะ
นี่ว่าก็จริงของหอมนะ ปกติในหนังอย่างเงี้ยก็ต้องมีฉากหักมุมกันบ้างปะ
มึงจะรุมกูเลยใช่ปะ
เฮ้ยหัวหน้านั่นของกูปะ
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ที่ไหน นี่ของกู
เป็นไง เริ่มจะสนุกแล้วไหมล่ะ
อะไรของมึง กูก็บอกแล้วงั้นของกู
มึงดูนี่นะ นี่ไงของกูชัดๆ กูหกหน้าด้าน
กูก็แค่เก็บมาปะ มันตกอยู่
ไหนเมื่อกี้บอกว่าของมึงไง
ก็
อ๋อ กูนึกออกแล้ว ตอนม.4 ไอ้พลอยมันเคยไปคบกับแฟนเก่าไอ้เชียร์ไม่ใช่เหรอวะเลยไอ้เชียร์มันจะโกรธจะไปแกล้งไอ้พลอย
ไม่ใช่นะ ทุกคนก็เห็นว่าหลังจากนั้นเขากับพลอยยังสนิทกันอยู่เลย
เฮ้อมึงก็ดูกูเป็นตัวอย่างดิ อีเนี่ยไว้ใจได้ที่ไหนล่ะ
มึงหลายรอบแล้วนะแพท แค่เกมโง่ๆแพ้เกมเดียว มึงต้องแค้นกูขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหเลิกแอ๊บเป็นแม่พระแล้วเหรอ ทำเป็นบอกเกมโง่ๆ เกมโง่ๆแล้วมึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะ
จริง แต่กูก็ว่าแปลกๆนะ พลอยมันคบกับแฟนเก่าเพื่อนสนิทเลยนะเว้ย ไอเชียร์มันจะไม่คิดเลยจริงเหรอ
จริง กูว่าเชียร์มีมูลสุดแหละ คนอื่นถึงจะทำอะไรไม่ดีอะแต่ก็ไม่เกี่ยวกับพลอยปะ
แหมหัวหน้า แล้วมึงไม่น่าสงสัยเลยหรือไง มึงเป็นหัวหน้าภาษาอะไรอ่ะ กูไม่เคยเห็นมึงจะคุยกับพลอยสักคำ
ก็จริงนะ เราเคยทำงานกลุ่มกับสองคนเนี้ย แต่ไม่เคยเห็นเรามองหน้ากันเลย มีอะไรให้คุยผ่านเราตลอด
ก็กูไม่สนิทปะ ไม่เห็นจะแปลกเลย
ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ว่ามีปัญหาอะไรกับไอ้พลอยหรอ
ก็แค่บอกไม่สนิทอะจะอะไรนักหนาวะ
นั่นกูพูดเลยแล้วกัน ไม่ใช่มึงเหรอหอมที่ขังพลอยไปในห้องน้ำน่ะ
แล้วมึงจะขุดเพื่อ แต่มึงบอกจะไม่พูดเรื่องนี้อีกไง
เอ้า ก็เรื่องมันมาขนาดนี้ละมึงก็พูดไปสิว่าแกล้งพลอยทำไม
ก็กูสนิทกันปะ กูก็เล่นกันอย่างนี้ปกติ มึงมีปัญหาอะไรอะ
แล้วมึงจะจ่ายตังค์ปิดปากกูทำไมล่ะ
ก็มึงจะเสลอไปฟ้องครูไง
แต่ถึงพลอยลาออกเราก็ยังเห็นหอมกับพลอยยังสนิทกันอยู่เลยนะ
เก่งมากเลยแล้ว ก็แกล้งกันสนุกสนุกปะ มีแต่ควายเท่านั้นแหละที่โกรธอะ
มองกูทำเหี้ยอะไร อยากมีปัญหาเหรอไอ้สัตว์จะเอาใช่ปะ
เวลาของพวกคุณหมดลงแล้ว จงชี้ไปที่คนที่คุณต้องการโหวตใน 3 2 1 เกมสิ้นสุดลงแล้ว ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะของเรา ซึ่งก็คือ ลูกแก้ว
สนุกมากไหมล่ะชีวิตในโรงเรียนอะทำไมรู้จักเจียมตัวซะบ้าง ลาออกไปเลยนะ ก่อนที่กูจะบอกทุกคนว่าแม่มึงอะเป็นเมียน้อย ส่วนมึงอะก็เป็นลูกเมียน้อย ไม่อายบ้างเหรอ ใส่หัวออกไปซะ
เราต่างคนต่างอยู่กันไม่ได้หรอลูกแก้ว เราก็ไม่ได้อยากเกิดมาเป็นแบบนี้นี่ เราผิดมากเลยหรอ
แค่มึงเกิดมา ก็ผิดมากพอแล้ว ยังจะหน้าด้านอยู่อีกเหรอ
เป็นขี้ขโมยนี่จริงๆด้วยว่ะ
มึงทำแบบนี้ไปทำไมวะหัวหน้าพลอยมันไปทำอะไรให้มึงนักหนา
มึงต้มกูซะเปื่อยนะ
รู้อย่างนี้กูไม่น่าแค่เอารองเท้ามึงไปซ่อนเลย
ผู้ชนะจะได้รับสิทธิ์ในการขอพรหนึ่งข้อ แต่ทุกสิ่งล้วนมีราคาที่ต้องจ่าย เพื่อได้บางสิ่ง ย่อมต้องเสียบางอย่าง คุณจะนำสิ่งใดมาแลกกับพร จงคิดให้ถี่ถ้วน เพราะการตัดสินใจของคุณจะไม่มีโอกาสแก้ไข สิ่งที่คุณเลือกไปจะไม่สามารถย้อนกลับมาได้ หากแลกแล้วก็จะหายไปตลอดกาล
ตามที่
สามทีสามที
มีคืนเข้าแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่ใช่ของกูอะทิ้งเลยได้ปะ ฮะเดี๋ยว
<laughs>